ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นการนำเสนอนะครับพามาชม ตรงนี้เขาเรียกภูกระแตนะครับภูกระแตเนี่ยจะเป็นเกาะอยู่กลางน้ำเขื่อนนะครับเขื่อนสิรินธร ซึ่งเขื่อนสิรินธรเนี่ย จะกินพื้นที่ถึง3อำเภอนะครับก็คืออำเภอสิรินธรอำเภอ พิบูลมังสาหารแล้วก็ เป็นอำเภอบุญทลิกนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่เนาะ ตรงภูกระแตนี้จะเป็นเกาะเวลาหน้าน้ำนะครับน้ำเวลาเขากักเก็บน้ำเนี่ย น้ำจะท่วมหมดเลยนะครับภูกระแตก็จะอยู่เกาะกลางน้ำ แต่ตอนนี้เป็นหน้าแล้งเนาะเดือนเมษายนนะครับก็ น้ำก็จะลดในส่วนทางตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าได้เนาะสามารถขับรถยนต์เข้าไปยังภูกระแตได้นะครับแต่ว่าเส้นทางก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่า เป็นดินทรายแล้วก็เป็นทุ่งหญ้าที่โผล่ขึ้นมาหลังจากน้ำลดไปแล้ว นะครับก็จะ ขับกันแบบ โอ้โหขับ มันมากเลยนะครับตรงนี้ทางปีที่แล้วผมมาเนี่ยน้ำยังขังอยู่เลยนะครับยังได้ลุยน้ำเข้าไปแต่ปีนี้โชคดีน้ำเหือดน้ำแห้งหมดแล้วนะครับ ก็มีแต่ดินทรายเนาะก็จะขับ ทางมันไม่เรียบนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้เวลาน้ำลดเนี่ยก็จะเหลือดินที่เป็นทรายโผล่ขึ้นมามันก็จะมีธาตุอาหารตามหน้าตามผิวดิน ก็หญ้าก็จะเกิดแล้วก็เป็นหญ้าที่สวยด้วยนะครับ ตรงนี้และนี่คือทางเข้านะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกที่เข้าไปก่อนแล้วเขาก็ออกมาถ่ายรูปกันแดดร่มลมตกนะครับเป็นช่วงที่เย็นๆบ่ายแก่ๆจะเหมาะกับการที่เรามาเที่ยวนะครับ ฝั่งด้าน ขวามือก็จะเป็นเขื่อนนะครับเห็นน้ำเขื่อนไหมครับอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าติดฟิล์มรถยนต์นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลงรถจะไลฟ์ให้ชมอีกนะครับแบบชัดๆเลยนะครับตรงนี้ก็คือ ทางนี้ก็แล้วแต่ใครจะแยกไปทางไหนนะครับตามใจชอบเป็นการขับรถที่อิสระมากเลยเป็นเส้นทางที่เราตามใจชอบนะครับ อยากจะไปทางไหนก็ไปได้เลยแล้วส่วนภูกระแตเนี่ยเขาจะเป็นป่า ป่านี้จะเป็นป่าละเมาะไม่ใช่ละเมาะนะครับเป็นป่าที่รกชัดพอสมควรเป็นป่าธรรมชาติเลยต้นไม้ใบบังก็เป็นต้นไม้ที่เกิดตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าก่อนที่จะสร้างเขื่อนตรงนี้เขาก็เป็นภูเขาลูกหนึ่งแล้วก็ มีป่าไม้ที่รกชัดนะครับ มาป่าเป็นป่าเบญจพรรณเนาะมีต้นไม้นานาชนิดนะครับ ซึ่งอุดมสมบูรณ์มากเลยแล้วก็มีกระแตเยอะนะครับ กระแตนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกระรอกเนาะนะครับก็เป็นญาติกันนะครับให้นึกถึงถ้าใครไม่รู้จักกระแตก็นึกถึงกระรอกก็พอไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดนะครับ วัดเกาะแก้วศรีวิไลนะครับแต่ส่วนใหญ่ภาษาชาวบ้านเขาจะเรียก